ถ้าสมมติว่าเรามีญาติพี่น้องที่เกิดอุบัติเหตุทางด้านสมองนะคะ
ครับ
จนกระทั่งกระทบกระเทือนเกี่ยวกับสมองเนี่ยเราสามารถทานอาหารเสริมตรงนี้บำรุงควบคู่ไปกับยาทางคุณหมอสั่งได้ไหมคะ
ได้ครับคุณหมอเขาก็คงต้องให้ยาในลักษณะของปฏิชีวนะที่จะต้องดูแลในเรื่องของกายภาพนะครับดังนั้นตรงนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าการทานเนี่ยทานคู่ได้1วิธีทานคือให้ทานถ้าเป็นทานก่อนอาหารถ้าของหมอทานก่อนอาหารก็ให้ทานของคุณหมอก่อนนะครับแล้วทานตัวนี้หลังอาหารนะครับแต่ถ้าของคุณหมอหลังอาหารก็ให้ทานของคุณหมอก่อนแล้วเว้นไว้สัก20ถึงครึ่งชั่วโมง20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทานตัวนี้ต่อ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
Active Mind ต่อได้ครับ
ไม่มี side effect ไม่มีผลอะไรที่ตีกับยาคุณหมอเลย
ไม่มีแน่นอนครับ ไม่มีครับเพราะต้องบอกคุณแก้วว่าของคุณหมอเนี่ยจะไปส่งเสริมแล้วก็ซ่อมแซมในเรื่องของกายภาพนะครับในเซลล์สมองกายภาพแต่เนื่องจากว่าอุบัติเหตุเนี่ยพอกระทบกระเทือนสมองแน่นอนครับเซลล์สมองก็ต้องเสื่อมนะครับเกี่ยวกับระบบตัวเซลล์ประสาทเองหรือว่าในนั้นอาจจะมีสาร
ค่ะ อืม
toxin ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการกระทบกระเทือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็จะไปช่วยเสริมในเรื่องของการอย่างที่บอกว่าทำความสะอาดเซลล์สมองนะครับแล้วก็ทำให้ปลายประสาทแล้วก็เซลล์สมองต่างทำงานได้ดีขึ้นดังนั้นต้องบอกว่า
ค่ะ
ทุกท่านนะครับที่มีคนที่รู้จักที่มีประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับสมองเนี่ยควรจะทานตัวนี้นะครับคู่ไปกับยาปฏิชีวนะที่คุณหมอให้แต่อย่างที่ผมได้แนะนำการทานไปแล้วเนี่ยจะทำให้
อืม ค่ะ
ความหวังของเรานะครับก็จะดูดีขึ้นตรงที่ว่า เขาเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะมีความพัฒนาการในการฟื้นฟูที่รวดเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ